สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคณินจุลเสวกในรายการใจดีรอบรั้วครับในวันนี้นะครับจะนำคุณผู้ชมมาติดตามผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนการพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของเราในโครงการ Birthday Project โรงแรม เรนโช ชาญวีรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้เลยครับสี่มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.รังสีสวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา นายสามารถรัตนัญญาหัวหน้าหน่วยบริการเขตสี่พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรหน่วยบริการเขตสี่ให้การต้อนรับคุณนัยภัค ชาญวีรกุลหรือคุณสน Managing Director และคณะจากโรงแรม เรนโช ชาญวีรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับ ในการส่งมอบ Birthday Project ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการให้การสนับสนุนปรับปรุงและก่อสร้างห้องน้ำเพิ่มเติมสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษหน่วยบริการปากช่องเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิด หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยภายในงานมีการจัดแสดงโชว์ของนักเรียน สอง ชุดด้วยกันชุดแรกได้แก่ชุดพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งและชุดที่สองฝนเทลงมาครับ
เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิมเก่งมาก พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดงแต่งตัว แต่งตัวมา ส่งไฟเปียกส่งไฟเปียกส่งไฟเปียกเปียกเสื้อไฟเปียกเสื้อไฟเปียกเสื้อไฟเปียกแม่ผักเป่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนแต่ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบ
การอวยพรวันเกิดจากดร.รังสีสวุฒิสุวรรณโรจนะผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญศูนย์เขตสิบเอ็ด ดร.ชิติพัฒน์ไกรโสดารองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองยางภาคีเครือข่ายที่มาร่วมงานในวันนี้การกล่าวแสดงความรู้สึกการกล่าวแสดงความยินดีจากคุณสน
ดีใจค่ะที่ได้มาเจอกับเด็กๆในปีนี้เป็นครั้งที่สองอีกครั้งหนึ่งแหละจริงๆในระหว่างปีเราก็ได้เจอกันอยู่อยู่ตลอดใช่ก็ดีใจที่ได้ทำอะไรด้วยร่วมกันมากขึ้นได้เจอหน้าได้รู้สึกคุ้นเคยกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ดีใจที่ปีนี้ทางแรนโชชานวีได้มาสร้างประโยชน์เล็กๆน้อยๆให้กับสถานที่แห่งนี้เพื่อเป็นช่วยช่วยให้น้องๆมีความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะก็รู้สึกดีใจที่เห็นทุกคนสุขสบายดีแล้วก็ได้รับโอกาสจากหลายๆที่ที่มาคอยช่วยกันสนับสนุนพื้นที่แห่งนี้ก็ขอให้กำลังใจแล้วก็ขอชื่นชมผู้ปกครองทุกๆท่านมากๆนะคะเพราะว่ารู้ว่าใช้ใช้แรงกายแรงใจค่อนข้างเยอะแต่ก็ ไม่ต้องให้กำลังใจอะไรเยอะหรอกเพราะว่าก็รู้ว่าทำด้วยความรักนั่นแหละค่ะใช่ไหมคะเพราะว่ายังไงไม่มีใครบังคับก็ทำแน่นอนสนเชื่อว่าเขาทำอยู่แล้วเพราะว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นด้วยคำว่าความรักความรักเท่านั้นเลยสนเชื่อว่าตรงตรงความเหนื่อยตรงนี้ยังไงก็คุ้มค่าแล้วก็ สนเชื่อว่าหลายๆหลายๆโอกาสที่จะรอพร้อมเข้ามากับความสามารถที่น้องๆมีอย่างเงี้ยสนว่ายังไงก็วันหนึ่งดูแลน้องๆให้ดีแล้ววันหนึ่งสนว่าน้องๆก็จะสามารถดูแลผู้ปกครองได้เช่นกันค่ะ
โดยภายในงานมีการเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับนักเรียน เมนูข้าวมันไก่ เมนูก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก และขนมหวานลอดช่องน้ำกะทิแตงไทย ไอติมกะทิสด และเครื่องดื่มอีกมากมาย ซึ่งในวันนี้นะครับ นอกจากจะมีการเลี้ยงอาหารแล้ว ยังมีการมอบตุ๊กตาให้กับนักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษหน่วยบริการปากช่องอีกด้วยครับ คณะครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียนร่วมร้องเพลงพรวันเกิดและเพลงขอบคุณจากใจ พร้อมมอบของที่ระลึกเป็นผลงานศิลปะชิ้นเดียวในโลกของนักเรียน เพื่อแทนคำขอบคุณแก่คุณนัยภัคและคณะผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนในวันนี้ครับ
ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดื่นทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดมากๆนะคะ คุณสนนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณที่กรุณาสละเวลานำสิ่งของมาให้ พวกเราขอบคุณจากใจ พวกเราขออวยพรให้ให้ท่านสดใสจิตใจเบิกบานขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่กรุณาสละเวลามาหาพวกเรา พวกเรานั้นแสนดีใจ พวกเรานั้นแสนดีใจ โอกาสต่อไปขอให้คิดถึงเรา โอกาสต่อไปขอให้คิดถึงเรา ขอขอบพระคุณค่ะ
ปีที่แล้วคุณสนได้มาร่วมนะครับในวันเกิดเหมือนกันก็ได้มาร่วมพัฒนารวมถึงปีนี้ และขณะเดียวกันเด็กๆก็ได้ร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่สนามกอล์ฟนะครับหลายๆส่วนได้ไปเป็นครั้งแรกของชีวิตได้ไป ขึ้นรถได้ไปเที่ยวได้ไปหัดไดกอล์ฟนะครับตามกิจกรรมผมว่า สิ่งเหล่านี้นะครับคงจะจดจำกับคุณครูเด็กๆผู้ปกครองทุกๆคนถึง ความมีน้ำใจไมตรีนะครับ
ก็สำหรับตัวแม่นะคะ แม่ดีใจนะ เพราะว่าน้องอ่ะ ถ้าเทียบกับเด็กปกติค่ะเขาด้อยโอกาส คือเขาไม่ค่อยได้รับโอกาสดีๆ เหมือนเด็กปกติทั่วไป อยากให้น้องพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น คือรู้ว่าเนี่ยเกือบปีที่มาที่เนี่ยน้องดีขึ้นมากๆเลย เวลาอยากได้อะไรอ่ะ รู้จักชี้บอก รู้จักอยากเปล่งเสียงว่าเนี่ยอยากอย่างอยากจะให้ดูทีวีก็พูดดูดูจากที่ก่อนไม่มีเสียงเลยค่ะ ที่บ้านเขาเขารู้สึกดีใจมากเลยนะ ที่แบบ มีคนดูแลลูกหลานเขาได้อ่ะ มันน้อยค่ะ ที่จะมีคนมาเห็น ขนาดเราเลี้ยงคนเดียวเรายังรู้สึกเลยว่ามันเหนื่อยเหนื่อยมากคือต้องขอบคุณครูจริงๆนะคะ จากใจเลยแหละขอบคุณทางศูนย์การศึกษาพิเศษ ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านอย่างวันนี้คุณสนเขามาสร้างห้องน้ำให้เด็กๆ ห้องน้ำเนี่ยดีมากเลยนะคะ สะอาดโล่งโปร่ง ขอบคุณคุณสนอีกครั้งนะคะ ที่มามอบสิ่งดีๆให้กับเด็กพิเศษ ลูกหลานของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่สนับสนุนการพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของเราอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับซึ่งปีนี้นะครับเป็นปีที่สองแล้วนะครับที่โรงแรม แรนโช ชาญวี รีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับนะครับได้สนับสนุนครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับเป็นการสนับสนุนสวนพฤกษศาสตร์พืชสมุนไพรเป็นจำนวนเงินมูลค่า ห้าหมื่น บาทครับและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ Birthday Project เป็นการสนับสนุนการซ่อมแซมและเพิ่มเติมห้องน้ำให้กับนักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษมูลค่า หนึ่งแสน บาทครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือการร่วมกันเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังเพื่อพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขต้องขอขอบพระคุณมากครับคณินจุลเสวกพร้อมทีมงานใจดีรอบรั้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับสามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการได้ที่ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาหมายเลขบัญชี สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หก สอง ครับเงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการสามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่าตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ โดยศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมระดมสมทบทุน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยสามารถบริจาคเงิน ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ เลขที่บัญชี สาม สี่ หนึ่ง ขีด ศูนย์ ขีด แปด สาม สอง หก เก้า ขีด หก หรือสามารถติดต่อได้ที่ มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา เลขที่ สอง หนึ่ง สี่ หมู่ สอง ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์